ชม บัดนี้มางวดประจำวันที่หนึ่งก็คือมา เลขหลักกับมี1มี5มี4มี 2 มาหนึ่งคู่ก็มา15
มาหนึ่งคู่อยู่นี่
15 51เนี่ยท่านผู้ชม
คู่ไม่เป็น
เบิ่งกันนะครับผมใจจ้ากัน งวดนี้เหลืออยู่ โอ้แสดงว่าปูตัดออกมาเดี๋ยวทำนี่กั้นกล่องมาเรียบร้อยแล้วปูเนาะ
โอ้ยทำนั่น
เหลืออยู่บล่างวิ่ง5เหลือ1551บนวิ่ง8เหลือ9 8 7กับ86ครับตัวร่องครับเนี่ย แขนแขนได้พี่น้องท่านผู้ชมแขนแขนกันแล้ว
แต่ประกบ
โค้งสุดท้ายนะครับผม
เอาอยู่นี่ ที่ตัวประกบใส่กันเบิ้ลรอดอยู่นี่ อยู่ในนี่มีแน่นอนอยู่นี่
โค้งสุดท้ายครับผม
เบิดแล้วไม่เป็น <laughs> ไม่ได้หลายตัวหรอก
ครับผมนี่โค้งสุดท้ายกัน นะครับผมโค้งสุดท้ายกันแล้วเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
เอาเบิดเลยมักสองสี่ที่ก็เอาไว้ในนี่
ครับถ้ามัก2 4ก็เอา2 4อยู่ในหันนะปูเนาะ
เด้อสองสี่ได้ปูเก่าอยู่24อยู่นี่
ครับผม
24แล้วก็54 4 14อยู่นี่ปูเอาเบิดแล้วบ่
ก็เคยสับเด่นอยู่นี่เนาะปูเนาะ
ซับเด่นอยู่นี่มีอยู่แท้สองตัว
ครับผม
ปูเอาเบิดเลยอยู่นี่ ปูเอาเบิดคู่ตัวเลยนี่
ครับผม
ปูเน้นนะคือหานี่ตัวเด่นมัน
ก็ตัวเด่นที่5
5115 4554มาใส่นี่
ครับผม ครับผม
แล้วก็5225อยู่นี่24นี่ถือคู่นึงก็ได้อยู่นี่
5225
หนึ่งคู่คือมูนี่แหละนี่
แต่ว่า4554 10มาได้บ่ปู
มาได้อยู่เลย
มาได้คือกันเนาะปูเนาะ
มาเลย นี่ผู้เอาใส่กันอยู่นี่
ให้ FC จับใส่เอาเด้อพี่น้องเด้อ ปูให้มา1551วันนี้ FC จับใส่1 5445 ก็ได้
ผู้ก็จับเอาอยู่นี่แล้วใส่นี่ผู้ถืออยู่นี่ผู้ก็จับอยู่นี่
5225ก็ได้พี่น้องชม ครับผมโอ
นี่งวด 92ผู้ก็จับเอาอยู่นี่
้ ครับผม
92นี่
จับ
30นี่แต่มาถึง40,000
ครับผม
30นี่นี่นี่บ้าน57นี่ผู้ถือ40,000นี่
ครับผม โอ้57นี่ผู้จับได้หัน
นั่นแหละ นั่นแหละโอ้อยู่นี่แหละนี่
ครับผม
57 07 03อยู่ในนี่แหละ
ครับ
10นี่โอ้ยบ่ออกหรอกที่วันคนวันนี่ออกมาก็ 10วันนี่58ก็อยู่นี่
<laughs> ครับผม
09
ครับ
บาทนี้เอาเลขเก้าสิกับหัวก็06เนี่ย
ฮะครับผม
ในนี่
ครับผม
<laughs> บาทก็
บัดนี้
15นี่เห็นชัดๆนี่
ครับผมโอ้ครับเห็นชัดเจนเนาะปู
ที่ตัวนี่มันไปไผบ่กลับใส่ในนี่บ่ถือเลขเด้อบอกให้
ครับผม
ในนี่มาหนึ่งคู่อยู่นี่สี่ตัว
ครับ4ตัวมา2ตัว
ปูเอามาห้อมกันเบิดแล้วลายสูตรเอามาห้อมกันเบิดแล้วอยู่นี่
คือมาหนึ่งคู่ โอ้ปู
เอาแต่ตัวเด่นๆได้มาใส่กันอยู่นี่
ครับปูมาแขนเอเล่ไว้นี่เนาะปู
10 กว่าสูตร 10 กว่าสูตรนี่เอามาห้อมกันอยู่นี่
ครับผม
ได้เท่านี้ได้สี่คู่นี่โอ้สี่ตัวนี่
ครับผม
มันสิมาคู่หนึ่งอยู่นี่
ครับผม
<laughs> ทุกงวดนี่ไปบ่ติดอยู่นี่บ่ถือเอาแต่อาจารย์ใดนี่
ครับผมโอ้
นี่
แน่นอนแน่นอนปู่
อาจารย์ใดก็นี่
อ่ะ
เห็นบ่ทุกงวดเห็นบ่หั่น
ปู่ย้ำคักย้ำนาแล้วพี่น้องผู้ชม ปู่38เฮาย้ำคักย้ำนากันครับผม
โอ้ยบ่ซื้อติดนี่บ่ถือ
ถ้าไม่ซื้ออยู่4ตัวนี้
ไม่ถูก
ปู่บอกว่าไม่ถูก บ่ได้เงินพร้อมนะปู่เนาะ
ล่างอย่างเดียวอยู่นี่
ครับล่างอย่างเดียวนะปู่เนาะ
นี่
โอ้
มึงดูหั่นมันถือมา
ย ครับผม
เห็นบ่หั่น
บัดนี้วันนี้สิบ่มาได้ในเนาะปู่เนาะ
โอ้นั่นเดียว
ครับปู่เอาปู่ยืนยันกันพี่น้องผู้ชมถ้าไม่ซื้อติดใน1542ไม่ได้ตังค์แล้วก็ไม่ถูกเลยพี่น้องผู้ชมให้พี่น้องจับกันบัดนี้ปู่ก็จับคู่ให้นะครับผม
ให้ตลอดเลยแพ้มากให้ซื้อตัวนี้
ครับผม
ว่าไปตัวอื่น
นี่ก็คือปู่จับคู่ให้เรียบร้อยครับพี่น้องโค้งสุดท้ายครับผม1551ล่าง บน987ตัดเลขของประตูก็ได้พี่น้องผู้ชม ตัวรองก็86นะปู่นะ
กลับเอากลับ68ไปมัก
กับ68 86กับตัวนี้กลับนะปู่นะ
เท่านั้น กลับ
หรือที่ตัดเลน
เออ
8778 9889โอ้ก็คือช่องแอดสนบัตรนี่
<laughs>
9889
ตรงนี้ปูว่า
ตัวตรงได้บ่นี่
โอ้ตรงเนี่ย
โอ้ตัวตรงได้นี่
ตรงตัวตรงนี้ตัวตรงเลยได้ปวก
บ่ต้องกลับมันบ่ปู่ โอ
<laughs>
สุดแล้วสุดแรกบนนี่เลยปู
้
มันสูตรบนมันเป็นลักทิพย์ไปแล้วตลอดนี่
ครับผม
มันเป็นลักทิพย์ไปแล้วได้ปูไปให้กลับไปเดี๋ยวปู
ครับผม
เฮ็ดซื้อได้
โอ้ บ่ต้องกลับนะปู่นะเอาตรงๆยิ่งตรงเด้
โอ้ ตรงตรงนี้ตรง
ครับผมโอ้นี่ครับท่านผู้ชมเอาแคปหน้าจอไว้ได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอไว้ปู่ให้ยิ่งตรงๆกันเลย987 86แต่ว่ากลับตัว68 86เท่านี้ ตรงนั้นตรงหมดพี่น้องท่านผู้ชม แคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ งวดวันที่1มิถุนายน2565เรียกหลักของปู่ก็มี1มี5มี4มี2ล่างครับผมล่างอย่างเดียว ให้วิ่ง5ท่านที่ชอบวิ่งให้วิ่ง5จับคู่ก็1551เม็ดเดียวแข็งๆพี่น้อง
นี่บ่หลักมันมาอยู่
ครับผม
ตรงตรง ตรงเห็นบ่
ครับผม
นี่1 2เห็นบ่
ครับ
นี่หลักร้อยมัน3ตัว0 1 2 ผู้เอาเก้าก็หันบ่ถึง
ครับผม เออ
9 1 2พูดชื่อหลายแล้ว
ครับผม
บัดผู้เอาเก้าแล้ว9 8 7
โก้ครับผม ปู
3คู่นี่ไปมักเอาเลยตัวละ100เท่านั้นมาใส่นี่
วันนี้ปูได้เอา987มาใส่นะปูเนาะ
เท่านั้นเด้อ นี่ไปมัก3ตัวก็ใส่3ตัว
ศูนย์ก็ได้แปดก็ได้
นี่
ครับผม
300 บาทนี่มาใส่นี่
ครับผม โอ้
นี่
ครับผม
มันถึงตรงเนาะที่ไปเอาปูบ่กลับเดี๋ยวปูเอาตัวตรงเนาะลักทิพย์เป็นลักทิพย์เนาะลักหน่วยเป็นลักหน่วย
ครับ โอ้ปูเอาตรงๆได้เนาะ
โอ้ยน่ะลักหน่วยเป็นลักหน่วย
ของมันมาตรงสิไปกลับได้เนาะปูเนาะ
โอ้ยนั่นเดี๋ยวนี่เห็นบ่08เห็นบ่
ครับผม
97เห็นบ่05เห็นบ่
ครับผม
67 18ปูก็ได้เบิ้ลละมัน18มัน19
ครับผม
42คนว่าจะบ่ออกที่2เห็นบ่
เออแม่น
642เต็มๆบ่
ครับผม
12อีกคนก็บ่มักเขียนบัดทิพย์ <laughs> 87เห็นบ่ผู้เขาเจ้าได้
ครับผม
12นี่มันได้เป็นล้านเลยพุ่น
ครับผม12ได้เป็นล้าน
นั่นแล้ว
บัดนี้87
87ตัวเดียวที่เน้นๆบ่ชื่อน้ำก็
จะได้อีก
<laughs>
<laughs> บ่ซื้อจักสิว่าไหนเนาะปู่เนาะ
โอ้ยที่ว่าให้ได้อีกเห็นทุกงวดเลยนี่
โอ้ ครับผม
คนไทยไปเห็นบัดนี่
ครับผม อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับถ้าบ่ซื้อติดตัวนี้ปู่ว่าบ่ถูก นะครับผมท่านผู้ชมก็ขอลาท่านผู้ชมไป
ล่างที่คู่นี่เอาใช้กันรวดไปอยากถือ
ครับผม
นี่ล้านเปอร์เซ็นต์ที่คู่นี่
ครับผมโอ้ล้านเปอร์เซ็นต์ได้เนาะปู่เนาะบ่แม่นแค่1,000%ล้านไปได้ตัวนี้
ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ที่ตัวนี่ล่างอย่างเดียว
ครับผม ครับผม ยืนยัน4ตัวมา2ตัว
คนว่าสองประมาณก็สร้างแล้วปูเอาอยู่สองทีอยู่
ครับผม
<laughs> ตัวนี้สองที
ครับเนาะเอาแปลกๆหมู่เนาะปู่เนาะซื้อไปโลดถ้ามันได้รับแฮ่งซื้อดี
ไอ้ฮะ เอียงกว่า นายกคือเอียงกว่ากรุงเทพ
ครับผม
ฮะที่สองที่นี่
ครับผมโอ้ครับผม424นี่เนาะ
<laughs>
2442ปู่ก็ได้ซื้อไว้
นั่นเลยมันเข้ากันบ่
ครับผม อ่ะก็กราบนมัสการปู่หลายๆครับผมที่แบ่งปันแนวทางให้ FC กันเอาไปเสี่ยงโชคกันนะครับผมแคปหน้าจอไว้
สุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อปู่เน้นให้แล้วพี่น้อง เอาตรงๆเลย
ไผงบหลายก็เอากบปั่นรถไว้นี่
ครับจับใส่กันครับ
มาหนึ่งคู่
ครับผม
งบน้อยก็เอาหาหนึ่งหนึ่งหาเท่านี้
ครับผม โอ้
ใช่เลย
งบหน่อยก็เอา1551
ซุ่มนี่ไปงบหลายก็เอาใช้ที่โตเนี่ยประกบกันเลย
ถ้าเลขบนก็
มาหนึ่งคู่
987
มีเท่านี้เดียว
ครับผมเอาตรงๆเนาะปูเนาะ โอ้ตรงๆนี่ เอางวดนี้2ล้านแตกแท้ๆพี่น้องผู้ชม งวดก่อนล้านแตกงวดนี้2ล้านแตกแท้ๆ อ่ะท่านผู้ชมก็โชคดีกันทั่วหน้าสวัสดีครับผม